การดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน อย่างผมเนี่ย ยอมรับว่า นอนหลับ คืนหนึ่งก็ประมาณ 6 ชั่วโมงถึง 7 ชั่วโมง ก็นอนประมาณ หลังเที่ยงคืนไปตื่นประมาณ 7-8 โมงเช้า แต่ ที่หลับนี่ก็เพราะ ยาตัวช่วย แต่มันมีปัญหาอย่างนี้พอตื่นขึ้นมาอย่างตอนนี้ 11 โมงเนี่ย มันจะรู้สึกง่วง แต่มีวิธีแก้สมมติถ้าเราจะออกไปทำธุรกิจข้างนอกผมว่าอาบน้ำให้มัน เย็นสู้ประสาทมันจะตื่นตัว แล้วก็ ดื่มกาแฟดำ สักแก้วไปได้ฮะ แต่ ถ้าไม่มีธุรกิจอะไร ก็กลับไปนอน อย่างตอนนี้กำลังจะเข้าไปนอนต่อนะครับ ภรรยาผมก็นอนพร้อมๆกันตอน เที่ยงคืนนะเธอก็จะไปตื่นประมาณบ่ายสอง ไม่ใช่จากอะไรฮะยาวานโดซันบวกโลลาซีแพมนี่แน่นอนฮะ มันจะเกิด ไอตัว ถ่วงตัวดีเลย์ทำให้ง่วงเนี่ยตอนสายๆอีก แก้ได้ฮะก็ดื่ม กาแฟดำ ก็หายง่วงขับรถไปไหนได้ แต่ถ้าอยากจะนอนต่ออย่างวันนี้เนี่ย กำลังจะไปนอนแล้วไม่รู้จะทำอะไรนอน